กันต่อในนิวข่าวค่ำค่ะเริ่มต้นเบรกนี้นะคะจะพาไปติดตามการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีที่บริเวณศาลาวีรชนนะคะตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณจิรัติการวงขวัญอยู่ในพื้นที่แล้วสวัสดีค่ะ
ตอนเด็กเคยวาดฝันเขียนมันด้วย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณจิรัติการคะบรรยากาศล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ดินสอกด โตมาเจอกับระบบนั่งเรียนตามเขาบอกหมดชีวิตมหาลัยก็
บรรยากาศล่าสุดในตอนนี้นะครับ
พบปากกาแบบคิว
ก็เริ่มขึ้นมาตั้งแต่เวลา
แต่มัน
16 นาฬิกานะครับ
ที่มันไม่ใช่ตัวเรา
ก็มีเหตุการณ์นะครับ
ก็คงต้องสู้
ก็คือ
จบขอบคุณครับ
มีการ ตรวจนะครับ ตรวจวัดไข้นะครับ แล้วก็ตรวจอาวุธนะครับ ก่อนที่จะเข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมประเมินด้วยสายตาเนี่ยก็จะมีประมาณ 700 ถึง 1,000 คนนะครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้ผู้ปราศัยคนที่
ค่ะ
สำหรับผู้ที่มาร่วมครับ
3หน่อยครับผม
ค่ะอันนี้เปิดให้คนนอกสามารถเข้าเดินทางเข้ามาร่วมการชุมนุมได้ไหมคะ
โอ้โห เรียกว่าเข้มข้นนะผมว่า ออกมาตลกตลกนะ ไม่คิดว่าจะสาระขนาดนี้
ขออีกรอบครับผม
ค่ะอันนี้มีการเปิดให้คนนอกเข้าร่วมการชุมนุมได้ไหมคะหรือว่ามีแต่นักศึกษา
ธรรมดาที่ไหนนะคนคนนี้ เรื่องการศึกษาเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่อง
มีครับมีครับเท่าที่ผมมองเนี่ยก็จะมีประชาชนมาด้วยครับผม
ภายในมหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่คือทุกคนมันต้อง
แล้วการ
นอกจากนักศึกษาแล้วก็ยังมีประชาชนปะปนเข้า
เหมือนปราศรัยบนเวทีอะค่ะ
ค่ะ
มาด้วย
อ๋อค่ะการปราศัยบนเวทีเนี่ย
คนได้รับการศึกษาถูกป่ะ
ครับผม
เนื้อหาเนี่ยพูดถึงข้อเรียกร้องจุดยืนคล้ายๆกันของเยาวชนปลดแอกด้วยไหมคะ
แล้วที คนนี้ออกมาเมื่อกี้ บอกว่า ทำไมถึงไม่สร้างโรงเรียน ผมว่า คำตอบของเขาอะผมว่าเขาคงพูดว่า
ใช่ครับผมก็จะมี 3ข้อเรียกร้อง2 จุดยืนนะครับแล้วก็1ความ
ทำแล้วผมได้อะไร
ค่ะ
ฝันนะครับก็เหมือนกับ
ใช่ป่ะ เขาต้องพูดคำนี้เว้ย
ทุกพระจอมครับผม
ค่ะเรื่องของระบบรักษา
ทำไมผมอะ
โดย
ความปลอดค่ะ
การปราศัยเนี่ยก็
ถึงต้องคิดแบบนั้นอะเวลา
เชิญเลยค่ะคุณจิรัติการคะ
ระบบรักษาความปลอดภัย
ในเมื่อคุณออกมาอยู่ตรงจุดนั้นคุณเป็น
ค่ะ
ระบบรักษาความปลอดภัยก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีทั้งอาสา
ผู้นำเขามีความสามารถในการ สั่ง คนทั้งหมดในการสร้างโรงเรียนเพื่อทำให้เด็กทุกคนมีการศึกษาได้
สมัครนะครับอปพรนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดของทางนักศึกษาเองนะครับ
แต่คำพูดที่ออกมาถ้าเกิดว่าพูดว่า ทำแล้วได้อะไร
คอยตรวจค้นนะครับเพื่อไม่ให้นำอาวุธหรือสิ่งแปลกปลอมเข้ามาภายในบริเวณดังกล่าวครับผม
มันทำให้ถูก แล้วก็
ค่ะ และในส่วนของป้ายต่างๆเนี่ยมีป้ายอะไรที่สุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายไหมคะ
ก่อนจะอะไรไป ยัง พูดไอ้รออะไรเปิดอยู่
เท่าที่ผมมองนะครับก็ไม่มีป้ายที่จะสุ่มเสี่ยงนะครับก็จะมีเพียงป้ายเดียวคือ
และ คุณไปลงทะเบียนรายชื่อผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ออกมาทุกว่าเราต้องพูดหรือเปล่าครับว่ามันสำคัญจริงๆนะเพราะอยากให้มันถึง 50,000
ชวนเชิญนะครับมาลงชื่อนะครับเพื่อให้ครบ 50,000 ชื่อเพื่อจะแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญครับ
ส่งมัน ถ้าตรงนี้ก็เกือบ 20,000 กว่าแล้ว
นอกนั้นก็จะไม่มีป้ายอื่นใดแปลกปลอมเข้ามาครับผม
ถ้าไปลงหมดก็เกือบได้แล้ว
ค่ะที่จะรวมกันให้ครบ50,000ชื่อนี่เฉพาะเวทีตรงนี้ไหมคะหรือว่าจะไปรวมกับเวทีอื่นๆด้วยคะ
คนดูไลฟ์ 900,000 กว่าเดี๋ยวส่งลิงก์ให้เขาลงออนไลน์
น่าจะรวมทั้งหมดนะฮะรวมทั้งเวทีอื่นๆทั้ง 3 พระจอมครับผม
แฮชแท็กดีกว่าเผื่อใครอยากใช้
ค่ะ
ตอน
มีบรรดาแกนนำจากเวทีดังอื่นๆด้วยไหมคะ
เนี้ย ทางเราทำด้วยกันทั้งหมด2แฮชแท็กนะ2แฮชแท็ก
ใช่ครับใช่ครับ
เองก็คือจะเป็น
ซึ่ง
แฮชแท็กการรัฐธรรมนูญไม่ใช่ที่ตัวคน
เป็นการผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมานะครับก็มีการโจมตีการทำงานล้มเหลวของรัฐบาลนะครับแล้วก็
แต่แฮชแท็กนะ ก็จะเป็น สามจอมยังไม่หมดเนาะ
เรียกร้อง 3 ข้อที่เขาต้องการนะครับคือ 1 คือให้
ทวิตเตอร์นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูดังได้เลย
ล้มรัฐบาลไปนะครับ
ดันหน่อย
คือยุบสภานะฮะ
ใช่ ทวิต
แล้วก็เป็นไปตามที่ว่าเขา
นี่เมื่อกี้พูดอะไร ไม่ก็บอกเลยว่าจริงๆ
เรียกร้องมาแต่แรกนะครับผมโดยที่
ค่ะ
มันอยู่รอบตัวเรา
ไม่มีข้ออื่นใด
แค่
เสริมขึ้นมาอีกครับ
เราลองเอะใจทัน
ค่ะ
อืม
บรรยากาศภาพรวมต้องบอกว่าเป็นการชุมนุมด้วยความสงบนะคะคุณโจ้ดูจากภาพรวมดูจากภาพบรรยากาศแล้ว
ถ้าถามกับมันว่าสิ่งที่เกิด มันควรจะเป็นแบบนั้นป่ะมันเป็นสิ่งที่ควรหรือเปล่า เพราะจริงๆ เห็นผมมาเดินถึงก็ตามดูตรงนี้ก็
ด้วยความสงบเรียบร้อยครับผม
ค่ะมีฝนตกมาบ้างไหมคะช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
เลยไม่มีอะไรกระดาษเปล่าแล้ว ไม่เลยได้
ครับอากาศดีมากครับผม
ค่ะ
ครับ
อากาศดีมาก
ได้ค่ะตรวจสอบกับคุณโจ้จิรัติการเพียงเท่านี้นะคะ
ใครวะ ไม่รู้ ตอนแรกออกมาก็ไม่ได้เดาออกมาปราศัยหรอกแต่ว่า
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณโจ้จิรัติการนะคะลงพื้นที่แล้วเขามีแฮชแท็กด้วยนะคุณนุ่นบอกว่าศาลาวีรชนจะไม่ใช่ที่หลบฝนอีกต่อไปก็ถือว่าเป็นการชุมนุมแล้วก็อยู่ในกรอบของกฎหมายอย่างที่คุณโจ้รายงานเลยป้ายเรื่องของการไปพาดพิงไปหมิ่นใครนี่ก็ไม่มีรวมถึงภาพรวมก็เป็นไปด้วยความสงบด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะทีนี้มาดูความคืบหน้าการดำเนินคดีกับกลุ่มแกนนำผู้ชุมนุมกันบ้างนะคะก็จะเป็นในส่วนของทนายอานนท์นำพานะคะรวมไปถึงคุณเพนกวินซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไปชุมนุมที่บริเวณหน้ากองทัพบกซึ่งคดีนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของสน.นางเลิ้งก่อนที่ช่วงบ่ายเนี่ยจะถูก คุมตัวไปอีกพื้นที่หนึ่งที่สภ.คลองหลวงเพื่อไปดำเนินคดีในกรณีชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะโดยที่สน.นางเลิ้งค่ะคุณอานนท์นำพานะคะไปรับทราบข้อกล่าวหากับทางสน.นางเลิ้งไปพร้อมกับคุณสุวรรณาตาเหล็กแกนนำกลุ่ม 24 มิถุนาคุณพริชชิวารักษ์หรือเพนกวินคุณปิยรัตน์หรือโตโต้จงเทพก็ได้มารับทราบข้อกล่าวหากรณีการจัดชุมนุมปราศัยหน้ากองบัญชาการกองทัพบก
5 โมงเย็น นะครับหรือ 17 นาฬิกา ไปจนถึงประมาณ
หรือม็อบไม่มุ้งมิ้งซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นจัดขึ้น 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ การเมืองนะครับ การต่อต้าน
ฝั่งของคุณสุวรรณาเนี่ยยืนยันว่าทุกคนยังมีสิทธิเสรีภาพในการพูด
เพราะฉะนั้นในบ้านเมืองเรา
ในการสะท้อนถึงการเมืองในปัจจุบันซึ่งตอนนี้ตัวเองมีหมายจับอยู่7หมายทั้งหมดเป็นหมายจับการชุมนุมทางการเมืองเพื่อแสดงสิทธิเสรีภาพในรัฐบาลชุดนี้ทั้งสิ้นขณะที่ทนายอานนท์ก็บอกว่าการที่ตำรวจมาแสดงหมายเรียกหมายจับแล้วควบคุมตัวแกนนำเชื่อว่าเป็นยุทธวิธีคุกคามของประเทศที่เป็นเผด็จการแต่ส่วนตัวก็พร้อมจะต่อสู้ทั้งตามระเบียบและบนถนนเพื่อให้ได้รับความยุติธรรมและมองว่าเรื่องการซื้อเรือดำน้ำเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติประชาชนถือเป็นการถุยน้ำลายใส่หน้าประชาชนค่ะ
หมายไม่ว่าจะเป็นหมายเรียกก็ดีการจับคดีการตั้งข้อหาต่างๆเนี่ยเป็นการพยายามสกัดขาเราให้เกิดความเหนื่อยล้าและเกิดการเสียขวัญ แต่ผมก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าผมคิดว่ารัฐบาลกำลังคิดผิด เพราะว่าทุกครั้งที่มีการจับทุกครั้งที่มีการตั้งข้อหานั่นคือรัฐบาลกำลังประจานตัวเอง ว่ากำลังใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการโจมตีประชาชนผู้เห็นต่างจากรัฐบาล กิจกรรมการเคลื่อนไหวของเราก็ยังคงดำเนินต่อไปรวมถึงการชุมนุมใหญ่ในวันที่ 19 ด้วย นะครับผมเชื่อว่าการชุมนุมทุกครั้งจะมีคนมาเรื่อยๆดูจากแนวโน้มที่เกิดขึ้นทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดในการชุมนุมใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการแถลงข่าว อีกครั้งหนึ่งวันที่ 30 ที่สมาคมฝรั่งเศสนะครับผมยังคงยืนยันว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญข้อเรียกร้อง10 ข้อเนี่ยเป็นข้อเรียกร้องขั้นพื้นฐานนะฮะเป็นหลักการขั้นพื้นฐานเลยของประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญหรือว่า constitutional monarchy เป็นข้อเรียกร้องขั้นพื้นฐานฮะทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสวีเดน ญี่ปุ่นสเปนพวกนี้เขาก็อยู่กันแบบนี้แหละฮะผมไม่ได้เป็นเรื่องผิดแปลกอะไรและข้อเรียกร้องของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ได้รับการพูดถึงมานานแล้วเราแค่นำ
ค่ะนั่นก็เป็นเสียงของคุณพริชชิวารักษ์หรือคุณเพนกวินนะคะเขาออกมาตั้งข้อสังเกตบอกว่าเนี่ยเหมือนเป็นการใช้พรกฉุกเฉินมากีดกั้นการแสดงความเห็นของประชาชนเอาโควิด -19 มาอ้างรัฐบาลพยายามจะปาระเบิดใส่พวกเขาด้วยการจับกุมดำเนินคดีจับแล้วปล่อยหลายต่อหลายครั้งให้เหนื่อยล้ายืนยันว่าไม่ย่อท้อจนกว่าจะไปถึงชุมนุมใหญ่ 19 กันยายนนี้ซึ่งวันนี้นะคะทั้งหมดก็ถูกแจ้งข้อหา 5 ข้อหาฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินผิดพรบจราจรและพรบความสะอาดซึ่งทั้งหมดให้การปฏิเสธและขอไปให้การในชั้นศาลก็เลยได้รับการปล่อยตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะซึ่งเบื้องต้นมีรายงานว่าจริงๆคดีนี้เนี่ยยังมีนายพานุพงศ์หรือนายไม้ระยองอีกคนที่ถูกออกหมายเรียกแต่ไม่ได้มาเพราะเมื่อวานเนี่ยถูกตำรวจจับกุมที่จังหวัดระยองก่อนจะถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่สภ.คลองหลวงค่ะ
ค่ะจากสน.นางเลิ้งพาไปต่อที่สภ.คลองหลวงเลยนะคะไปต่อที่ว่านี้หมายถึงตัวของทนายอานนท์นำพาแล้วก็มาพร้อมกับนายไม้ระยองหรือว่าชื่อจริงก็คือพานุพงษ์จัดนอกประธานกลุ่มเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิด 5 ข้อหาด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของมาตรา 116 ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ความผิดตามพรบโรคติดต่อความผิดตามพรบควบคุมการโฆษณาโดยการใช้เครื่องขยายเสียงและความผิดตามพรกฉุกเฉินค่ะจากการที่ทั้งคู่เนี่ยไปร่วมชุมนุมในกิจกรรมธรรมศาสตร์จะไม่ทนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งวันนี้เองทนายความก็ได้เตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวแล้วนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดธัญบุรีก็จัดระเบียบการเข้าออกพื้นที่ศาลกันอย่างเข้มงวดค่ะอนุญาตให้ยานพาหนะเข้าออกได้แค่เพียงทางเดียวแล้วก็อนุญาตให้เข้าสู่พื้นที่เฉพาะบุคลากรของศาลเท่านั้นค่ะ
ค่ะขณะที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะคะพนักงานสอบสวนที่ได้ยื่นคำร้องขอหมายขังในไม้เนี่ยรวมไปถึงทนายอานนท์เพื่อที่จะสอบสวนนะคะซึ่งทนายความของทั้งคู่ก็ยื่นคำร้องขอคัดค้านการขอฝากขังครั้งแรกและขอให้ศาลไต่สวนพนักงานสอบสวนศาลท่านก็พิจารณานะคะโดยมีบุคคลที่ผู้ต้องหาทั้งสองไว้วางใจและสื่อร่วมรับฟังด้วยก่อนการไต่สวนเนี่ยศาลท่านก็อธิบายคำร้องขอฝากขังของพนักงานสอบสวนแล้วก็แจ้งสิทธิตามกฎหมายให้ได้รับทราบนะคะซึ่งต่อมาศาลอ่านคำร้องค่ะก็บอกว่าพิเคราะห์แล้วเนี่ยนะเห็นว่าคดีนี้ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองตามหมายจับซึ่งมีข้อหาที่มีโทษจำคุกอย่างสูงเกิน3ปีอยู่ด้วยเมื่อเป็นกรณีผู้ถูกจับทั้งสองไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวและมีเหตุจำเป็นจะต้องสอบสวนพนักงานสอบสวนชอบที่จะยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ออกหมายขังได้ ประกอบกับเป็นการร้องฝากขังครั้งแรกซึ่งพนักงานสอบสวนก็มีเวลาสอบเพียง 48 ชั่วโมงอีกทั้งต้องสอบสวนพยานเพิ่มเติมอีกหลายปากและรอผลการตรวจพิสูจน์ในระบบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกรณีมีเหตุจำเป็นเพื่อเป็นการสอบสวนต่อไปก็เลยอนุญาตให้ฝากขังทั้งสองตามคำขอของพนักงานสอบสวนค่ะซึ่งศาลก็ได้แจ้งสิทธิการขอประกันตัวหรือขอปล่อยตัวชั่วคราวให้กับผู้ต้องหาทั้งสองทราบแล้วสามารถยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวได้ทันทีหรือยื่นคำร้องขอประกันตัวได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการหลังจากศาลมีคำสั่งแล้วนะคะศาลก็พิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวโดยทำสัญญาประกันแบบไม่ต้องวางหลักทรัพย์แต่ถ้าเกิดผิดสัญญาเนี่ยจะต้องเสียค่าปรับเป็นเงิน 100,000 บาทค่ะ
ค่ะส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งแกนนำนั่นก็คือไผ่ดาวดินนะคะบุคคลนี้ก็มีหมายเรียกเช่นเดียวกันจากสภ.เมืองขอนแก่นแต่ว่าหมายเรียกที่ว่านี้เขาไม่ได้เอานำไปให้ตำรวจดูนะคุณนุ่นหยิบมาให้ผู้ชุมนุมดูเลยแล้วก็จุดไฟเผาเลยนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเตรียมเคลื่อนทัพมาที่กรุงเทพมหานครด้วยล่ะค่ะซึ่งภายหลังจากการชุมนุมไทยบ้านสิบทนคนอีสานปลดแอกไผ่ดาวดินพร้อมกับกลุ่มดาวดินนะคะก็มารวมตัวกันที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพร้อมกับบอกว่าวันนี้พวกเราได้รับหมายเรียกให้ไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นซึ่งก็ตรงกับวันที่ 28 เป็นวันที่ต้องไปรายงานตัวที่สน.สำราญราษฎร์ด้วยถ้าการต่อสู้ของเราคือการคุกคามนี่แหละคือการคุกคามประชาชนจากนั้นไผ่ดาวดินก็ทำการเผาหมายเรียกทิ้งเลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ถ้านี่คือสัญลักษณ์ของความกลัวนี่คือสัญลักษณ์ของการกดขี่นี่คือสัญลักษณ์ของการคุกคาม พวกเราบอกไว้เลยนะครับ ว่าพวกเราไม่กลัวนะครับ ไม่สน
นี่ค่ะเผาไปเรียบร้อยเลยนะคะนอกจากนี้เองไผ่ดาวดินก็ประกาศเลยบอกว่าต่อไปนี้พวกเราจะไม่ทนอีกต่อไปเพราะฉะนั้นพวกเราจะบุกกรุงเทพก่อนที่กลุ่มดาวดินจะตะโกนพร้อมกันนะคะบอกว่ากางเต็นท์นอนม็อบ2 วัน 1 คืนวันที่ 27 สิงหาคมที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ
ค่ะ มาดูท่าทีจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกันบ้างที่มีต่อการแสดงออกทางเสรีภาพของน้องๆนักเรียนเนี่ยนะคะโดยท่านรัฐมนตรีคุณณัฐพลทีพสุวรรณก็บอกว่าจริงๆการแสดงออกนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายนะคะแสดงออกได้ตามกรอบแต่ต้องไม่สร้างความแตกแยกคุณณัฐพลบอกว่าการแสดงออกเนี่ยเป็นสิทธินะแต่อะไรที่สร้างความแตกแยกก็ขอให้คำนึงถึงจุดนี้หากเป็นการก้าวร้าวหรือเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมผู้อำนวยการโรงเรียนก็เข้าไปคุยเข้าไปเตือนได้โดยไม่ใช่ว่ามีสิทธิเสรีภาพแล้วจะทำทุกอย่างได้ตามใจชอบเพราะเราก็มีการเปิดสถานที่อย่างสภานักเรียนก็คุยการเมืองกันแล้วคุณณัฐพลบอกด้วยว่าการรับฟังความเห็นนักเรียนมีกรอบเวลาที่ชัดเจนให้พูดคุยตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนนี้เป็นโอกาสแล้วให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น จากนั้นก็จะรวบรวมมาเป็นภาพรวมของทั้งประเทศ จึงเห็นว่าควรคุยกันด้วยสันติวิธีค่ะและผลการพูดคุยเนี่ยก็ต้องมาพิจารณาดูว่าเรื่องไหนแก้ได้ เรื่องไหนยังไม่ถึงเวลาที่ทำแล้วอาจจะเกิดผลกระทบในวงกว้าง อันนี้ต้องชี้แจงทำความเข้าใจกัน เมื่อถามว่าจะให้ผอ.โรงเรียนเป็นผู้จัดระเบียบ โดยที่กระทรวงยังไม่เข้าไปสั่งการใช่หรือไม่ คุณณัฐพลบอกว่าในประกาศกระทรวงเนี่ยเปิดโอกาสให้ผอ.บริหารจัดการผ่านคณะกรรมการสถานศึกษาสภานักเรียน ซึ่งก็น่าจะเพียงพอต่อการแสดงความเห็นของนักเรียนแล้วเมื่อถามว่า 27 สิงหาคมนี้กระทรวงอุดมศึกษานั้นจะเปิดเวทีรับฟังความเห็นแกนนำนักศึกษา ทางกระทรวงศึกษาจะไปร่วมด้วยหรือไม่ คุณณัฐพลก็บอกว่าถ้าแกนนำนักเรียนนักศึกษาเข้ารวมกันไปก็ยินดีไปพูดคุย แต่หากเป็นเวทีนักศึกษาอย่างเดียว กระทรวงอุดมศึกษาก็รับหน้าที่ดำเนินการต่อไปค่ะ